นี่หมึกเหรอ
น้อง
ดำ น้ำใหม่
อืม อืม ซีนอย่างดีมากเลย
เราต้องใช้ ของมีคม
อืม นั่นไง นั่นแหละฉีกเลย
โอ้มือฉีกเลย เป็นการฉีกแบบไทยบ้านมาก
อืม นี่
อืม
นี่นะแบบบ้านๆเลย
อืมนี่น้ำน้ำใหม่แล้ว โอเคน้ำใหม่
อืม ระวังดูก่อนว่ามันถอด
ราคามัน เท่าไหร่กันนด
อืม
พันกว่าบาทเลย นี่ดำ มีการถอดดำนะ
อืมต้องถอดตรงนี้ก่อน
ผมต้องถอยออกก่อน
อืม
โอ้ไทยบ้านมาก
อืม
มีดำเก่า ดำเก่า
อืม
อันนี้ ดำใหม่ครับ เปลี่ยนดำเพราะว่าการลิ้นจะได้สีได้สม่ำเสมอ ไม่ลอกไม่เป็นด่างนะครับไม่ติด ใส่เข้าไปให้แน่นๆดังปักมันเออให้ดังปักมัน โอเคครับแล้วทดสอบแล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไป ใส่ไปตรงๆเนี้ย อ่าโอเค แล้วก็ใส่ตลับสีคนตลับสีครับ สามสีอ๋อนี่ก็สีมันแบนแบบนี้ มันแบน โอเค เอาด้านไหนใส่เอาใส่เร็วนี้ เรียงตามสีนะ
อืม
K C M ดูตรงไหน M อ๋อแบบสีนี้ M
โอเค
โอเคแล้วก็ M
อืม
อ่า C M แล้วก็ Y
อ่าอ๋อ
อ่าใส่ไม่ตรง จะมีเดือยให้ตรงนะ นั่นนะครับ
อืมโอเค
สีสุดท้าย คือ Y yellow
อ่า
อันนี้ไม่เข้า
ผิดตั้งแต่แรกแล้วมัน
โอ้มันเพียงแต่สีที่ C แล้ว
อ่า นี่เนาะ
เออ โอ้มันห่างกันนะ
อืมมันต้องห่างอย่างนี้นะ
เหรอ เออนี่มันติดกันยัง
เอ๊ะ ไม่ติดนี่หว่า
แม่นบ่
อืม
อืมเออมันแม่นเหรอนบ อ๋ออ๋อมันติดอย่างนี้ไม่ห่างสีเดียวนะ
เนี่ย เออ
เออ มันจะปิ้นออกไหมเนี่ย
ห่างสีเดียวอ่ะ
อืม มันถอดมามันห่างไหมล่ะ
ไม่ได้สังเกตด้วยดิ
โอเคเอามันไปลองไปปิ้นดูก็รู้
ถ้ามันตรงร่องมันก็น่าจะได้นะ
มันก็ไม่แน่ไง
อืมลองนะ แล้วนี่ไงมันห่างนี่ไง
อ๋อนี่เออมันห่างตรงนี้โอเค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 ดูจากตรงนี้ได้
อืม นี่ นี่
โอเคโอเค
นี่นะ
อ่า โอเคเรียบร้อยครับสำหรับการเปลี่ยนดัม เอช พี Color Laser
อืม อาการอาการ
เอฟ เอ็ม หนึ่งเก้าเจ็ดสาม หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เอฟ เอ็ม
ต้องมีรหัส
อาการ
ใส่รหัสเลย
อย่างเงี้ยอาการ นี่อาการ
เนี่ยอาการ
นี่อาการสีมันหายมันดำ
สีมันจาง
สีมันจางนี่นี่ครับนี่ครับอาการ
ๆอืม
โอเค ก็ประมาณนี้ครับ
ใช่ค่ะก็คือตามที่คุณหน่อยส่งข้อมูลมาให้คือเราเข้าไม่ได้
ที่เป็นมัลติฟังก์ชัน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณไปพักผ่อนนะคะ
อันนี้ของ อาร์ ซี ไอ ไม่ของ อาร์ ซี ไอ
อ๋อไม่ใช่ค่ะอันนี้อัน
คนละโดเมน
อันนี้คนละโดเมนค่ะ
ต้องเข้าโดเมนที่นั่นนะ
ต้องเข้าโดเมนที่ที่คุณหน่อยส่งให้อะค่ะ
เมื่อกี้ผมเปิดให้
อ๋อ อ๋อ
อ่าแล้วแล้วตัว Visual เก็บไว้ที่ไหนอะครับโดเมน